สวัสดีครับ เมื่อร่วงวัยปลายทางที่หวังหมาย สุขภาพกายสุขภาพใจให้โหยหา เกียรติยศตำแหน่งและเงินตรา ที่ดั้นด้นหามันมาไร้ค่าคุณ เกียรติอยู่ที่ศรัทธาน่าเชื่อถือ ไม่ใช่เพียงเล่าลือหรือใครหนุน คงไม่ใช่ความโชคดีหรือมีบุญ เกียรติก็คือต้นทุนที่ยั่งยืน ส่วนตำแหน่งเดี๋ยวดาวถ้าร้าวฉาน ก็จะกลายเป็นตำนานอันสุดฝืน ความอิจฉาคือนิสัยที่ยั่งยืน ตำแหน่งใหญ่ใช่ไหลลื่นช่างยากเย็น ส่วนเงินตราหามาได้ไม่คลองคิด มาแบบถูกสุจริตคือปมเด่น ถ้าได้มาแบบผิดแม้ปิดเล้น ก็เป็นปมเป็นประเด็นเล่นเกมกัน ซื่อสัตย์สุจริตและคิดชอบ คือคำตอบสุดท้ายที่สร้างสรรค์ เกียรติตำแหน่งเงินตราค่าของมัน อยู่กับเราแค่สั้นๆเท่านั้นเอง อย่าหลงเพลินเดินผิดคิดให้ตก มัวว่าว่ายวน ในนรก อย่างเครียดเคร่ง สรรพสิ่งคือภาระแบกกระเตง ถึงเวลาก็ไปเองแบบเปล่าเปลือย ครูเล็กลำปางวันละกร ออนไลน์ คนเราจะเป็นสุขเมื่อรู้จักพอดี ไม่มีใครได้อะไรตลอดไป หรือเสียอะไรตลอดไป ขอเพียงแค่รู้จักพอดี ทุกคนก็จะเป็นสุข ทำดีได้สบายใจ ทำใจได้สบายดีนะครับ